ก็จะเป็นดินเนอร์นะคะ ก็อาหารเย็นนะคะของนรินทร์แล้วก็พ่อบ้านนะคะ Hi hello everyone say hello ตอนเย็นนะคะ ก็วันหยุดสุดสัปดาห์ Hi guten Abend Hi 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 Cheers มาดื่มไวน์กันค่ะที่รักมา darling มาไวน์ตัวฉันก็จะมีไวน์นะคะ อันนี้ชื่อว่าลัมบุสโกนะลัมบุสกาหรือลัมบุสโก ลัมบุสโกเป็นไวน์ของอิตาลีนะคะ ลัมบุสโกก็จะมีความแบบว่า fruchtig นะคะ ก็จะมีความแบบว่าหวานเย็น อร่อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Rumpsteak นะคะเอ่อสเต็กติดมัน อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ชิวับชิชีใช่ไหมคะเนี่ย ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น cutlet นะคะ ชื่อของสเต็ก มันฝรั่งนี้ต้มแค่สิบนาทีเองนะคะ Zehn Minuten in Salzwasser gekocht นะคะ
Das andere war auch gekriegt, ja.
Ja.
So einen großen Rum.
Nee, nur schönes machen. ใส่หมดเลย Käse Käse อู้ สเต็กของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ Sieht wirklich sehr besonders schön. โอ้ Ich glaube sehr lecker. มันฝรั่งก็จะประมาณนี้นะคะ มันฝรั่งอบชีส จะมืดๆหน่อยๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สเต็กของเรานะคะ ก็จะมี Kräuterbutter แล้วก็กับมันฝรั่งอบชีสนะคะ ชิวาชิชิ ก็จะแบ่งกัน Rumpsteak ติดมันกับพ่อบ้านด้วยนะคะ อันนี้เราก็แบ่งกันนะคะ หน้าตาน่าทานมาก medium นะคะ ก็นลินขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ See you next video. Heute auf Wiedersehen. Tschüss.